ครับสวัสดีครับนี่ชื่อจังหวัดครับวันนี้นำสถานโปรเจกต์ซ่อม กล้องดาวเทียมนะครับ มีปัญหามีสัญญาณบางช่องนะครับของ PSI H2 นะครับ HD H2 HDMI นะครับ ตัวนี้ช่อง Workpoint นะครับ มีสัญญาณความถี่นี้ แนวฮอ ตัวนี้กด Info นะครับ ช่อง 7 ช่องอะไรไม่มีนะ กี้ลองกด ช่อง 3 มีไหมเอ่ยดูกัน มาไม่ครบช่องนะครับ อันนี้ก็ไม่มีสัญญาณ นี่นะ ไม่มีหลายช่องนะครับ กับช่อง ช่องโมโน 29 นะครับ กดโอเค
บ่ลงเอาไปมาเบิ่งบ่ได้
โมโนก็มันมีสัญญาณแต่ว่าดูไม่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวลองเข้าเมนูอัพ เมนูนะครับ กดเข้าเมนูจุดนี้นะฮะ แล้วก็เลือกเครื่องมือนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดอัปเดตดาวเทียมดูนะครับ เดี๋ยวลองดู OTA เปิดนะครับ ตัวนี้ ความถี่ 2041120 นะครับ ซิมเลต 30,000 แนวฮอนะครับ OTA เปิดนะครับ กินก็นี่ เดี๋ยวลองเริ่มใหม่ เอาค่า OTA ไม่มีนะ เปลี่ยนความถี่ OTA ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มตัวนี้ก่อน ค่า OTA ไม่ขึ้น โอเคเหมือนจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นนะครับ อัปเดตออนไลน์เป็นไง หรือว่าต้องอัปเดตออนไลน์เลย อัปเดตออนไลน์มันต้องเชื่อมต่อเน็ตนะ ตั้งค่าโรงงานดูก่อนแล้วกันครับ ตกลง แล้วก็อัปเดต OTA ความถี่ OTA ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูความถี่ OTA ใหม่ เปลี่ยนความถี่ OTA ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยว เป็นช่อง 9 ก็ได้ประมาณนี้นะความถี่ได้แค่ 30% ต้องลองปรับสัญญาณจานดูแล้วมั้ง เพราะว่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว ไอ OTA นะครับช่อง ถ้าเป็นช่องก็ช่องเท่าไหร่89ช่องมุมแมลงนะ อ๋อตัวเลขเนี่ย89 89 89แล้วก็ info นี่ครับ ตัวนี้เป็นความถี่ OTA นะครับความถี่ก็ถูกแล้วนะ แต่ว่าไม่มีสัญญาณ กดไปที่ช่องที่รับสัญญาณได้อีกทีนะครับ ช่อง 9 นะช่อง 30 เนาะที่รับได้สัญญาณไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็กด info เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูจานด้านบนก่อนนะครับ ที่ติดตั้งจานตรงโน้นนะ ตั้งรองเท้าเต็มอยู่เลย โอเค โอ้ตะแกรงขาดด้วย เดี๋ยวต้องซ่อมจานก่อนนะครับ นี่ อาจจะเป็นที่ตะแกรงมันขาดแล้วนะครับตอนนี้ขาด ชิ้นหนึ่งหล่นอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวใช้เคเบิลทงเป็นทายรัดกัน ที่แน่เก็บถุงเท้ากัน ไปดูแล้วครับด้านล่างเขามีขายไก่ย่างนะครับมีลวด มัดไก่ย่างน่าจะพอดีนะครับ จะใช้ลวดนี้ดีกว่ามันจะทนกว่านะครับ โอเคครับ เรียกปะแล้วครับผูก ลวด ยึดตะข่ายที่ขาดนะบางส่วน ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ อาจจะโดนขาดเพราะกระเบื้องนะหล่นลงมา โอเคเดี๋ยวดูสัญญาณกันนะว่าเพิ่มหรือยัง โอเคครับตอนนี้มาดูสัญญาณนะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา37นะครับ ตอนนี้มันแยก2ดู2จุดอยู่ กด info กดออกกันนะ exit ออก ไปช่องอื่นกันสิ9 ไปกด65นะตอนนี้ สำคัญคือ ช่อง OTA นะครับเนี่ย มุมแมลงช่อง89นะครับ มีสัญญาณหรือยัง โอเคตอนนี้มีสัญญาณแล้วนะครับ นี่นะครับใส่นั่นไป สัญญาณมา58เลยนะครับ โอเค โอเคต่อไปก็ไปที่ OTA ได้ละ กด exit ออกกดเมนูนะครับ ไปที่ เครื่องมือนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ไปที่อัปเดต ดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ในระบบ C band นะครับ ไทยคม 6 นะครับ OTA เปิดนะครับ โอเคกดเริ่มต้น รวบรวมข้อมูลนะตกลงนะยืนยันต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ โอเค คราวนี้ก็รอ เริ่มเคลื่อนขีดเรือนนะครับ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์นะฮะ 12% 17% ให้ครบ100นะห้ามถอดปลั๊กนะครับ มีสัญญาณบางช่องนะครับ OTA ไม่ได้นี่เองนะครับ สัญญาณ อาการเหมือนจานเคลื่อนนะครับ กำลังบันทึกข้อมูลนะครับ โอเคเครื่องก็จะดับลงนะครับ มาแล้วใหม่ละ เป็นกล่องดูบอลชัด1,000,000%นะครับ โอเคมาแล้วครับ ไปดูช่อง โอเค เดี๋ยวดูช่อง7กันนะฮะช่อง7จะดูไม่ได้ โอเค ใช้ได้ละ OTA ได้ก็ได้นะครับ โอเค ครับมุมแมลงก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้ ความถี่ช่อง89นี่ต้องมีสัญญาณนะครับ ไม่งั้นจะ OTA ไม่ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ โอเค เอาละเรียบร้อยโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับอาการก็คือไม่มีสัญญาณนะครับ สวัสดีครับมีสัญญาณบางช่องนะครับ อาการเหมือนจานเคลื่อนนะครับ แต่นี้ไม่ได้เคลื่อนจานตะแกรงขาดด้านล่างนะครับ